มีคลื่นไหมเนาะ อ่ะ มาละโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาทำรุ่นข้าวโพดนะ สัญญาณอาจจะไม่ดีนะครับ พอดีฝน ฝนจะตกนะครับ โอ้โหรุนแรงมาก เปิดข้อความตรงไหนเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เปิดข้อความตรงไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อ่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาทำรุ่นข้าวโพดนะ มาให้ดูนะครับว่า ข้าวโพดเนี่ยมันดีทำรุ่นตอนไหนนะครับ ต้นข้าวโพดเนี่ยมันดีทำหรือยังนะครับทำทำไม ทำไปเพื่ออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาทำรุ่นนะวันนี้ หลังจากที่ฝนตกกระหน่ำมา ทุกวันนะครับฝนตกทุกวันนะที่เนี่ย ที่ผมอยู่นี่ไทรงามนะครับหนองไม้แตงตำบลหนองไม้แตงอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อ่าอันนี้มารับจ้างนะครับ มารับจ้าง วันนี้มาทำรุ่นนะครับตอนนี้ก็เห็นไหม ฝนมาอีกแล้วนะครับโน่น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  มาอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้มาทำรุ่นนะครับ ทำรุ่นทำหญ้านะครับพรวนร่องอันเดียวกันนะครับแล้วแต่เราจะเรียก เราทำไมถึงพรวนนะทำไมต้องต้องพรวนด้วยนะครับ ไม่พรวนได้ไหมได้นะครับถามว่าไม่พรวนได้ไหมได้อยู่แล้ว ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการเกษตร อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตอนนี้ รถที่ใช้พรวนนะครับก็จะเป็นรถนั่งขับแล้วนะครับ มันไม่ไหวครับ ใช้เดินตามมันไม่ไหวนะครับ เดินตามไม่ไหวนะครับภาพอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับ เนี่ย ให้ดูกันสดๆนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะ มันปกติมันจะตั้งได้ลึกกว่านี้นะครับมันจะกบได้พอดีแต่ว่าเราตั้งตื้นหน่อย เพราะว่าดินมันเละครับมันแฉะมันเละมันจะกลายเป็นก้อนนะครับถ้ามันลึกเกินเนี่ยมันจะเป็นก้อนพอเรา แทกร่องเสร็จครับ พอเราแทกร่องเสร็จเนี่ย มันก็จะ ไปถมต้นข้าวโพดนะครับเนี่ยทำให้ต้นข้าวโพดเนี่ยมันล้มนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวมันก็จะเอ็นรถมาก็จะเหยียบถูกไหม เอ่อท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะไม่มีข้อความสงสัยอะไรถามนะครับ พิมพ์ถามได้ผมจะไลฟ์แป๊แป๊บเดียวนะครับ มาให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นแบบไหนเผื่อท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับคนไหนที่เข้ามาก็ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมทำรุ่นนะประมาณเนี้ยนะครับหน้าฝนนะ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยนะครับหน้าแล้งไม่มีฝนดินที่สวย มันจะกบสวยเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูหญ้านะครับอ่าให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยหญ้าเนี่ยที่มันอยู่ในร่องนะครับ อ่าเดี๋ยวดูรถมานะครับ รถเราไม่ต้องเร่งเยอะครับ ค่อยๆไปนะครับ เนี่ย เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวหญ้าที่เหลือเนี่ยเราก็จะใช้ ยาคุมค่าเก็บเอานะครับโดนฉีดเลยนะครับถ้าพรุ่งนี้ว่างก็ฉีดเลยนะมันจะตายหมดเลยนะครับ มันจะเป็นบางร่องนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นหกแปดหนึ่งแปดนะครับอันนี้มารับจ้างนะครับ หกแปดหนึ่งแปด ดีครับนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นพันเป็นพันอ่าดีครับหกแปดหนึ่งแปดนะครับ นะ เขาพันเหลือไว้นะครับก็เลยมาปลูกนะ แล้วก็ได้หมดนะครับ คือดินดินร่วนทรายอ่ะอันไหนมันก็ ปลูกได้หมดแหละนะครับ ปลูกได้หมดนะครับ อ่าเหตุผลที่เราจะทำรุ่นนะครับเพราะว่านะมันมันมีหลายหลายเหตุผลนะครับที่เราทำไมถึง ทำวิธีนี้ระยะนี้แล้วก็แทกร่องนะทำไมต้องแทกให้มันลำบากนะครับ หลักๆเลยนะครับนะหลักๆเลยนะครับ เราใช้ระบบน้ำราดนะ ระบบน้ำราดนะครับ เราต้องมีร่องเพื่อให้น้ำเข้ามานะครับ นะมีท่านผู้ชมถามนะครับราคาแรงไหมเอ่อ ถ้าเป็นสี่ตระกูลน่ะสิบโลก็อยู่ประมาณพันแปดนะครับ พันนะโลละร้อยแปดสิบบาทนะครับ สี่ตระกูลใหญ่อะนะแปซิฟิกแปซิฟิกไพโอเนีย ซี พี ดีครับ เอ็น เค อะไรเงี้ย สิบโลเนี่ยจะอยู่บวกลบอยู่ที่พันแปดนะครับ โลละร้อยแปดสิบนะ เอ่อ ข้าวโพดนะครับอ่าปลูกเดือนมีนาเมษานะ เดือนมีนาไม่แนะนำครับ เดือนมีนาไม่แนะนำถ้าปลูกเดือนเมษาผมจะปลูกกันกลางเดือนเมษานะครับไม่ตายครับ ขอให้เราราดน้ำก่อนนะพื้นที่เนี่ยให้เราราดน้ำให้อิ่มนะครับ แล้วก็บังคับไถปั่นหยอดไม่ตายครับ ไม่ตายนะครับปลูกลึกๆหน่อยนะ ปลูกมากกว่าสิบเซนขึ้นไปนะครับหน้าแรงนะ อ่ามาให้ดูนะครับเหตุผลของที่วันนี้ผมจะไลฟ์ไม่ไม่เยอะนะครับไลฟ์ไม่ไม่นานนะแป๊บเดียว คือเหตุผลที่เราทำรุ่นนะครับหนึ่งก็คือร่องน้ำถูกไหมร่องน้ำนะครับ ทำร่องน้ำ สองก็คือหญ้านะครับหญ้าที่มันรกๆที่คือรกๆที่อยู่ในกลางร่องเนี่ย มันจะโดนแทกมันจะโดนกบหมดนะครับ นะสามนะครับก็คือทำให้รากของข้าวโพดเนี่ย นะคำว่าพรวนน่ะนะครับคำว่าพรวนดินน่ะทำให้รากเนี่ยทำให้ดินเนี่ยมันหลวมนะครับทำให้รากเขา ออกมาได้ไกลมากขึ้นนะครับ ทำให้รากเขาออกเร็วขึ้นนะ พอรากออกเร็วขึ้นทำเกิดอะไรขึ้นครับ นะต้นอวบครับ การเจริญเติบโตของข้าวโพดเร็วครับ นะมันจะสูงอวบนะครับมันจะสูงได้เร็วนะครับมันจะโตเร็วอวบนะครับทำไมเราต้องให้มันโตเร็วก็ให้มันหนีฝนไงครับให้มันหนีฝนหนีอากาศพอโตปุ๊บมันก็ หนีหนอนหนีอะไรทุกอย่างนะครับมันก็จะเป็นผลดีมากกว่านะครับ สี่ก็คือนะ นะครับ ให้รากเขายึดเกาะ นะให้มีที่ยึดเกาะนะครับพอเวลาข้าวโพดเนี่ยมันโดนดินนะถมอยู่บนข้อที่สองที่สามข้างบนเนี่ยนะครับ เขาจะเกิดราก นะ มันจะเกิดรากนะครับชั้นที่สองชั้นที่สาม ทำให้มันไม่ล้มง่ายนะครับ แล้วก็เวลาลมหรือพายุเข้านะครับน้ำมันก็จะอยู่ในร่องนะ พอน้ำอยู่ในร่องมันก็ไหลทิ้งออกไปข้างล่างถูกไหม พอ ข้าวโพดเนี่ย พอเจอฝนปุ๊บใช่ไหม น้ำเขาก็จะอยู่ในกลางร่องนะเห็นไหมอยู่ในกลางร่องเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลทิ้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้แทกไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย พอฝนตกมาหนักๆเข้าน้ำไม่รู้จะไปไหนนะครับไปรวมกันอยู่ที่ตรงแอ่งตรงโคกตรงอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำมากเกินไปข้าวโพดเหลืองนะครับเห็นข้าวโพดเหลืองข้าวโพดเหลืองนี่แหละ นี่คือเหตุผลทำไมข้าวโพดมันเหลืองนะครับเนี่ยเนี่ยประมาณนั้น มีท่านผู้ชมถามนะครับว่า หยอดข้าวโพดเนี่ยหน้าหนาวดีไหมดีครับ เอ่อหน้าหนาวถ้าเป็นแปซิฟิกต้องสามสามเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าทำไม่ได้นะมันไม่ทนต่อ ฤดูหนาวนะครับถ้าเรารู้ว่ามันหนาวๆเนี่ยก่อนยี่สิบวันให้เราฉีดยาตัวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันฉีดยาตัวไหนนะครับ ชื่อสามัญชื่ออะไรราคาเท่าไหร่ฉีดต่อไร่เท่าไหร่มันไม่เป็นเลยครับ เป็นก็เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะยาตัวนี้ ก็จะประมาณนั้นนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ ดูนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์ไม่นานนะ ไลฟ์ไม่นานนะครับ มีอะไรสงสัยถามนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักห้านาทีสิบนาทีผมก็จะไปละ ก็จะไปทำธุระนะครับเดี๋ยว จะหกโมงแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเราก็ไม่ทำแล้วนะครับ มันไม่ใช่ของตัวเองเราออกมารับจ้างแล้วก็พอแค่นี้นะครับอย่าให้เหนื่อยละโดน ฝนมาแล้วนะครับนะทางโน้นหนึ่งทิศนะทิศเหนือ ทิศตะวันตก มารุมเล้ากันนะครับ อ่าไม่รู้เดี๋ยว หันกล้องแล้วผู้ชมจะมึนหัวมากมากหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะ เวลาทำรุ่นนะครับ เนี่ยได้ประมาณนี้แหละ มันจะลึกกว่านี้ไม่ได้ เหตุผลเพราะลึกทำไมไม่ได้ก็คือ ถ้าลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดินมันเป็นก้อนนะครับ ดินมันเละเกินมันแฉะเกินนะครับ ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลย เราต้องเร่งทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เร่ง สามสี่ วันมันทำไม่ได้นะครับ ตรงข้าวโพดมันสูงเกินไปแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะประมาณนี้แหละ มีอะไรจะถามอีกไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดแล้วนะ จะปิดแล้วนะครับ ก็ลองลองดูนะครับว่า มันไลฟ์ได้ไหมนะครับ เพราะว่าคลื่นมันไม่ค่อยดีนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ สิบสาม ไร่นะครับหยอดวันเดียวกับผมนะ แปลงที่สามนะครับ ก็โอเคนะครับ คือข้าวโพดเนี่ยมัน พันธุ์ไหนมันก็ดีครับ ช่วงเนี้ย ให้เรา หยอดให้เราทำนะครับ ทำในที่มันเป็นพื้นที่ไร่นะครับ ในนาทำไม่ได้นะ พื้นที่ไร่ที่มันไม่ค่อย slope นะ ระบายน้ำไม่ดีก็ทำไม่ได้นะครับข้าวโพดไม่ชอบน้ำขังนะ แต่มันชอบน้ำนะครับ ฝนตกมาหรือให้น้ำไปเนี่ยแป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้งอ่ะชอบนะครับ ดินทรายชอบนะครับ ใส่อินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับรองพื้นนะอย่าไปใส่ยูเรียนะครับ มันไม่มีประโยชน์ ยูเรียให้เราแก้ปัญหาเอาตรงไหนเหลืองตรงไหนแกนเราก็ไปเสริมไปใส่เอานะครับ นะมันดีครับมัน มันใส่แล้วมันเขียวแต่มันเขียวแป๊บเดียวนะครับ ข้าวโพดมันต้องกินตลอดข้าวโพดมันต้องมันข้าวโพดเป็นพืชที่มัน อายุสั้นนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเดือนเดือนครึ่งเนี่ยเกือบสี่สิบวันห้าสิบวันให้มันได้ รับรองครับยังไงก็ได้ผลผลิตสูงแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่อยหกสิบวันเข้าไปใส่ออกดอกดอกออกไปใส่ใส่ปุ๋ยฉีดยา มันไม่มีประโยชน์นะครับ ต้นมันก็แคะแกนสูงนะครับ ผอมสูงนะครับ ฝักก็ ไม่เต็มที่นะก็จะประมาณนั้นนะครับทำให้มันอวบมันอ้วนตั้งแต่แรกนะครับ แล้วสี่สิบห้าวันห้าสิบวันให้หยุดปุ๋ยนะครับ หยุดฮอร์โมนไม่ต้องใส่แล้วนะครับ จบ ทีนี้ดูแลเรื่องน้ำอย่างเดียวสองเดือนหลังนะครับ แค่นั้นจบนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย นะอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ฉีดยาทุกเจ็ดวันนะ ถ้าอยากให้มันไวขึ้นก็ห้าวันห้าวันนะครับ สักสามรอบสี่รอบแรกเนี่ย ให้ใส่ฮอร์โมนทุกรอบนะครับ ยาหนอนทุกรอบนะครับ จับใบทุกรอบนะรอบแรกก็มี ยาคุมนะครับ รอบสามรอบสี่แล้วก็มีคุมค่านะ แทกร่องมาฉีดคุมค่านะครับ ไม่มีอะไรมากเลย อวบมันอ้วนนะครับ ตั้งแต่แรกนะ ถามถ้ามันจะจบแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันหน้า